ใส่บ่วงหนูครับผม เอฟซี นะ พอดีเห็นทางหนู เอฟซี นี่นะครับผม บ่วงหนู พอดีมีทางหนูไต่กันที่หน้านะครับผม กลางห้วย เอฟซี นี่ก็ห้วยนะครับผม เดี๋ยวใส่บ่วงหนูกันนะครับผม เอฟซี มา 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 อันนี้คือร่องรอยหนูนะ ทางเดินหนูนี่ หนูอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ เอฟซี แต่ก็ถือว่า อื้อหือ สวยเลยนะ เอฟซี นะ มานะครับผม มาเบิ่ง เดี๋ยวมายามกันครับผม ว่าสิหมานหรือบ่หมาน เอฟซี นะ มา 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถืกหนามบาดหูเกือบขาด นี่ เดี๋ยวจะว่านะครับผม บาปหนูแล้วคุณผู้ชม อุ๊ย หาอยู่หากินนะ เอฟซี นะ นี่ครับผม เคล็ดลับ นี่คือเป็นหนูหากินนะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เอฟซี นะ ปอกกระตาก่อน เพี้ยมหาย นี่ ปึ๊บ นี่ อันนี้ตัวนี้ จับ จับ หนึ่ง เอา โอ้โห โห หลายครับ ทางหลายใช่ไหม เฮ้ย สอง นี่เป็นรอยที่น้องหมาจัดการนี่นะ น่าทันหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่ทันนะครับผม ทันแล้วก็ใส่บ่วงต่อนะครับผม หนูน่าจะอยู่ครับ อยู่ อยู่ มา มาครับผม มา มา เป็นหนูนี่ เอาหัวปันใส่มัน น่าอยู่มื้อครับ มันอยู่มื้อนี้หรอกครับ ตกส่งแล้ว โอ้ย หมูขาดแล้วผม โอ้ย สาม ย่านอยู่ ย่านแต่แมวครับ ย่านแมวก็มานะครับผม กลางคืนครับ แมวมาเอาหากินครับ เขาต้องมาการมาส่องกลางคืนครับผม FC เดี๋ยวคืนนี้มาส่องนำกันนะครับผม ตัวนี้ก็ใช่ แจ๋ว รับรอง หาอยู่หากินนะครับผม เป็นวิถีชีวิตนะครับ ท่านใดที่โลกสวยก็กดข้ามไปได้นะครับ คลิปนี้นะครับผม FC นะ ก็เป็นการหาอยู่หากินเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวนะครับผม เป็นวิถีชีวิตก็ว่าได้นะครับ FC นะ โอ้ เจ็บหูพี่น้องเอ้ย หูฉีกครับผม โอ้ย หูขาดเลยผมอะ หูขาดเลย เอา โอ้โห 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 นี่ครับ อีกทีนะ อันนี้ โอ้ เจ็บหูเขานี่ โอ้ย ยอดเลย เจ็บหู แล้วกัน เนาะ โอ้ย เจ็บหูพี่น้องเอ้ย เห็นวงใหญ่ เห็นวงใหญ่เลย เห็นวงใหญ่มันก็โอกาสได้หนูน้อยสินะ วงน้อยๆ หน่อย นี่ ตอนนี้นะขึ้นอยู่กับจังหวะนะสิ จังหวะดีก็โดนนะครับผม แต่ถืกคอจริงจังก็บ่เหลือนะครับ จังก็บ่อยู่นะครับผม FC นี่ใส่แล้ว นี่ใส่แล้ว นี่ โอ้โห เสีย นี่รังเหรอ ที่อยู่ของหนูเหรอเนี่ย ที่อยู่มันหรือเปล่านี่ โอ้ ใช่ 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 โอ้ หนูอยู่ตรงนี้สิ หนูอยู่ตรงนี้ครับผม เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้โห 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 อยู่ตรงนี้เอง นี่ โอ้ ฮอยขุดใหม่ๆ เลยทีนะ ฮอยเจาะฮูใหม่ๆ นะครับผม เอาแม่ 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 โดนกัน โดนกัน โอ้ เจ็บหู พอเจ็บหู นี่ก็ทางหนูข้ามเลยนะ ดู ทางหนูเพียบเลย โอ้ เสีย เจียวเลย เจียวเลย เอาแม่ เอาแม่ นะครับผม โอ้ ทางหนูหลายบ่พี่น้อง วันนี้เต็มนะครับผม นี่ นี่ก็แม่นนะครับผม เดี๋ยวเอาใส่หม่องนี้นะครับ บ่วงเฮาหลายโตนะครับผม เอฟซี งานนี้หูเกือบขาด เอฟซีนะ โอ้ นี่ดูครับผม นี่ เอฟซีหรือเปล่าครับ หูจะวายเลย เจ็บมากเลยครับผม เจอหนาม บีเข้าไปหนาม โอ้ เอา ไกลหัวใจครับ ไกลหัวใจอยู่ ไป เอาต่อ นี่ครับผม
เอาแม่
เฮ้ย หาอยู่หากินครับผม เอฟซี นี่ครับผม นี่ เจ็บหู เจ็บหู เยี่ยม หาย อ่ะครับ มาเล่นเนี่ย มายามกัน เอฟซีนะ ครับ อย่างน้อยเฮามายามกันนะครับผม หมานหรือบ่หมาน เอฟซีนะ ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม การหาอยู่หากิน เอฟซีนะ รอครับ รอ สวัสดีครับ